หก ตำนานหลอน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนสอง กระทู้เด็ดสยองขวัญ หนึ่ง กุหลาบแดง คณะสื่อสารมวลชน แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะเราดูอยู่ตลอด แต่ทำไงได้ ภาพในกล้องวิดีโอ มันทำให้เราเห็นว่า น้องๆที่แสดงในวันนั้น ไม่ได้มีแค่สี่คน แต่กลับมีห้าคน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อคณะสื่อสารมวลชนต้องทำการแสดงในช่วงค่ำของคืนวัน Sport Night ซึ่งถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของคณะที่จะนำเสนอการแสดงของตน ด้วยความที่เป็นคณะที่กล้าแสดงออก จึงคิดค้นการแสดงแปลกๆขึ้นมา เพื่อเรียกคะแนนนิยมจากคนดู เหล่ารุ่นพี่จึงตกลงปลงใจที่จะนำเสนอการแสดงที่มีชื่อว่า กุหลาบแดง ซึ่งจะมีผู้แสดงทั้งหมดสี่คน ใส่ชุดยาวสีขาวทุกคน และต้องปีนป่ายขึ้นไปบนสแตน สูงประมาณสามชั้นของตึก เพื่อที่จะโรยตัวลงมา เพราะการแสดงชุดนี้มีคอนเซปต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับสาวที่อกหักจากหนุ่มคนรัก จึงตัดสินใจ ผูกคอตาย ทุกคนต่างรู้ว่ามันเป็นวิธีที่เสี่ยง ถ้าน้องๆเกิดพลาดขึ้น ดึงเชือกแขวนคอจริงขึ้น เราคงรับผิดชอบกันไม่ไหวแน่ๆ แต่หลังจากที่ซักซ้อมกันมาหลายวัน ก็มั่นใจ ว่าน้องจะต้องไม่พลาด หลังจากที่การแสดงจบลง ทุกอย่างเป็นไปตามที่หวังไว้ การแสดงชุดนี้ได้รับความชื่นชมจากเพื่อนร่วมคณะและต่างคณะอย่างมาก ทุกคนพากันมาแสดงความยินดีและพูดขึ้นว่า ชอบจังเลย แสดงได้ดี น่าหวาดเสียวมากๆ เก่งกันทั้งห้าคนเลย ทุกคนที่จัดแสดงก็อึ้ง พูดไม่ออก เพราะการแสดงชุดนี้มีผู้แสดงเพียงสี่คนเท่านั้น และคนที่ห้าเป็นใคร มาจากไหนกัน จากนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งที่ถือกล้องวิดีโอบันทึกภาพวิ่งมาอย่างหน้าตาตื่น และบอกว่า จริงอย่างที่เพื่อนเขาพูด การแสดงชุดนี้มีห้าคนแสดง และมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเห็นผู้แสดงเพียงแค่สี่คน รุ่นพี่จึงตัดสินใจ ลบภาพวิดีโอนั้นทิ้ง และเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็ยังมีคนนำกลับมาเล่าใหม่ พร้อมกับหลักฐานที่บางคนเห็น และบางคนกลับมองไม่เห็น สอง ผีห้องน้ำ หอเจ็ดหญิง เรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงของรุ่นน้องที่อยู่หอเจ็ดหญิง เล่าว่า น้องไปอาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นสามซึ่งน้องเข้าไปอาบน้ำในห้องที่เขากั้นให้อาบโดยเดินเข้าไปอาบห้องในสุด สักพักได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องน้ำห้องข้างๆได้ยินเสียงฝักบัวแถมยังมีน้ำกระเด็นเข้ามาโดนน้องอีกด้วย แต่รุ่นน้องเป็นคนอาบน้ำช้า ห้องข้างๆเลยกลับออกไปก่อนพอรุ่นน้องอาบน้ำเสร็จเปิดห้องออกมา ตอนออกจากห้องน้ำก็ต้องเดินผ่านห้องข้างๆอยู่แล้วเพราะตัวเองอาบห้องด้านในสุดแต่พอมองเข้าไปกลับพบว่าไม่มีร่องรอยของการอาบน้ำอยู่เลย ฝาผนังก็แห้งพื้นก็แห้งสนิท เช่นเดียวกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งแก่กว่าประมาณสามปีที่เดินเข้าไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำชั้นสองพี่เล่าให้ฟังว่า กำลังจะเข้าไปอาบน้ำทางห้องอาบน้ำมีพี่เขาอยู่เพียงคนเดียว ตอนกำลังจะสระผมรู้สึกว่ามีน้ำอะไรบางอย่างกระเด็นมาจากห้องข้างๆแต่กลับไม่มีเสียงน้ำด้วยความสงสัยจึงหยุดและไปดูห้องข้างๆก็ไม่เห็นมีใคร อยู่ในห้องน้ำไม่มีรอยน้ำรั่วหรือน้ำซึมทั้งผนังและเพดานห้องแห้งหมดไม่มีรอยเปียกน้ำเลยพอเข้ามาห้องน้ำอีกทีกลับมีน้ำกระเด็นมาโดนอีกแล้ว คราวนี้ไม่อยู่มาแล้วเก็บของออกจากห้องน้ำไปเลย สาม ถนนขึ้นดอยสุเทพ ดอยสุเทพเป็นจุดชมวิวที่สวยอันดับต้นๆในประเทศไทยและในเวลากลางคืนก็มักจะมีผู้คนนิยมขับรถขึ้นไปชมวิวกันในเวลาค่ำคืนและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเมาเมา นักศึกษาทั้งหลายมักจะชอบขับรถขึ้นดอยกันเพื่อดูวิวเมืองเชียงใหม่ในตอนกลางคืน วันหนึ่งนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สองคนเพิ่งเลิกสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆจากร้านเหล้าร้านหนึ่งครึ้มครึ้มกึมกลืมจึงพากันขับรถเลยจากทางเข้าหอพักกะจะขึ้นดอยไปชมเมืองเล่นเสียหน่อย คนขับก็ขับไป คนด้านหลังที่ซ้อนก็นั่งไปเผลอหลับไป สักพักหนึ่งคนซ้อนก็ตื่นขึ้นในจังหวะกำลังเข้าโค้งพอดิบพอดี คนซ้อนเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ข้างทาง แต่คนขับกลับขับเลยผ่านไป ด้วยความสุภาพบุรุษจัดจึงถามคนขับไปว่า เฮ้ย ทำไมมึงไม่จอดรถลงไปถามเขาหน่อยล่ะเพื่อเขามีปัญหาอะไรเราจะได้ช่วย คนขับจึงตอบกลับไป กูไม่จอดหรอกคนนี้เขารอโบกรถทุกโค้งเลยเจอมาหลายโค้งแล้วเดี๋ยวโค้งหน้ามึงก็เจอเขาอีก คนนั่งซ้อนได้แต่เงียบไม่กล้าพูดอะไรต่ออีกเลย สี่ ห้องพักสีชมพู ห้องสีชมพูตำนานอันลือลั่นของเด็กใหม่ปีหนึ่งทุกคนโดยเฉพาะนักศึกษาหญิงที่จะต้องพักที่หอแปด โดยรุ่นพี่ที่เคยอยู่ในห้องนี้จะบอกต่อกันและย้ำเสมอๆว่า เวลาจะเข้าห้องน้ำต้องเอาเพื่อนไปด้วยห้ามลืมเด็ดขาด นี่คือคำเตือนของรุ่นพี่ประจำหอ แล้วรุ่นพี่อีกคนก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติของห้องสีชมพูแห่งนี้ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน ปีสามสองซึ่งมีประเพณีหรือเรียกว่ากฎของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นั่นก็คือเด็กปีหนึ่งทุกคนจะต้องอยู่หอใน เพื่อเวลาที่พี่เรียกมาทำกิจกรรมรับน้องจะได้มากันอย่างพร้อมเพรียงมากันอย่างรวดเร็วส่วนคนที่อยู่เชียงใหม่ส่วนมากมักจะกลับบ้านตอนเย็นวันศุกร์และกลับเข้าหอก่อนเย็นวันอาทิตย์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อรุ่นพี่ต่างคณะเกิดมาชอบกับนักศึกษาหญิงน้องใหม่คนหนึ่ง ความสัมพันธ์ได้ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว รุ่นพี่คนนี้ชวนนักศึกษาหญิงออกไปอยู่ด้วยกันที่หอพักหลังมอชอ ในทุกเย็นวันศุกร์หน้าหอแปดจะมีรุ่นพี่คนนี้มาจอดรถรอนักศึกษาหญิงอยู่และจะมาส่งตอนเย็นวันอาทิตย์ทุกครั้งเป็นอย่างนี้เกือบห้าเดือนจนเป็นที่อิจฉาของเหล่านักศึกษาหญิงที่หอนั้นใครเห็นต่างก็พูดต่างก็แซวอยู่ตลอดเวลา ทำให้นักศึกษาหญิงรู้สึกดีใจ และรักรุ่นพี่คนนี้มากแต่ต่างกับรุ่นพี่คนนี้ที่เริ่มจะตีตัวออกห่างเพราะรู้สึกว่านักศึกษาหญิงเริ่มที่จะจริงจังกับตนเองมากเกินไป และวันที่นักศึกษาหญิงต้องเสียใจมากที่สุดนั่นก็มาถึง และได้สร้างตำนานอันเลื่องลือมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกเย็นวันศุกร์รุ่นพี่จะต้องมารับเป็นประจำแต่วันนี้รุ่นพี่มาถึงก็ดึกมากแล้ว นักศึกษาหญิงจึงเอ่ยปากถามไป ทำไม มาดึกจัง ซึ่งหลายคนก็บอกว่ารุ่นพี่คนนี้เริ่มไปติดพันกับหญิงอื่นแล้วแต่นักศึกษาหญิงได้ยินและก็เก็บไว้ในใจมาตลอดไม่กล้าที่จะถามเพราะกลัวเสียคนรักไป และเธอก็บอกกับรุ่นพี่คนนี้ว่ามีเรื่องจะพูดด้วยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆรุ่นพี่ก็บอกให้ไปคุยกันที่หอ นักศึกษาสาวจึงซ้อนรถไปกับรุ่นพี่และก็คุยกันไปขณะซ้อนรถนักศึกษาสาวบอกว่า ตอนนี้ตนเองได้ตั้งครรภ์มาสามเดือนแล้ว พอได้ยินเช่นนั้นรุ่นพี่ก็จอดรถในทันที และถามย้ำกลับไป เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ นักศึกษาสาวยังคงย้ำไป ว่าตั้งครรภ์ตั้งครรภ์มาได้สามเดือนแล้วรุ่นพี่คนนี้ไม่รับผิดชอบและกล่าวหาว่าเธอนอกใจไปคบกับชายอื่นพอท้องแล้วจึงมาอ้างว่าตนเองเป็นคนทำ รุ่นพี่บอกเลิกเธอในทันทีและปล่อยให้เธอเดินจากหลังมอกลับมาหอของตนเองตามลำพังระหว่างทางนักศึกษาสาวก็คิดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งความรู้สึกที่เสียใจ ปนกับความเครียดแค้นต่อชายหนุ่มที่ทิ้งเธอไป บวกกับกลัวทางบ้านจะรู้ความจริงและทำให้พ่อแม่ผิดหวังทำให้เธอตัดสินใจ เอาเด็กออก แต่เธอก็ไม่กล้าพอที่จะไปโรงพยาบาลหรือบอกให้ใครทราบพอมาถึงห้องรูมเมทไม่อยู่เพราะกลับบ้านกันหมดเธอจึงเอาเด็กออกด้วยตัวเองโดยการเอาไม้บรรทัดเหล็กกระทุ้งจนมดลูกฉีก เธอทำไปโดยไม่รู้วิธีการอย่างถูกต้องทำให้เธอเกิดอาการตกเลือดอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิตเธอได้เขียนข้อความไว้บนกำแพงห้อง ว่ากูมีมึงคนเดียว วันรุ่งขึ้นรูมเมทรวมห้องได้เข้ามาที่หอพักด้วยท่าทีวิตกกังวลและได้ไปที่ห้องพักที่เธอได้พักกับนักศึกษาสาวคนนี้ เธอได้พบศพของหญิงสาว รอยเลือดกระจัดกระจายเต็มห้องไปหมดและพบข้อความบนกำแพงจึงแจ้งให้ป้าคุมหอทราบได้มีการสอบสวนรูเมทว่ารู้ได้อย่างไร ว่าเพื่อนคนนี้เสียชีวิตไปแล้วรูเมทบอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นเพื่อนมาบอกลาและให้ไปเอาศพที่ห้องออกมาด้วยแถมยังฝากบอกป้าคุมหออีกว่าห้ามใครก็ตามมายุ่งกับห้องของเธอ หลังจากจัดการเรื่องงานศพอย่างเรียบร้อยได้มีการทำความสะอาดห้องนั้นโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดรอยเลือดให้สีจางลงเปลี่ยนที่นอนและผ้าปูที่นอนใหม่จนห้องเกือบจะสะอาดเหมือนเดิมแต่รุ่งขึ้นสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุกนั่นก็คือ ทั้งรอยเลือดและข้อความที่หญิงสาวคนนั้นทิ้งไว้ไม่ได้หายไปไหนแต่รอยเลือดกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ทางหอพักจึงพิจารณาเอาสีใหม่มาทาทับไม่ให้เห็นรอยเลือด แต่แล้วพอวันรุ่งขึ้นรอยต่างๆก็กลับมาอยู่ที่เดิมของมันเหมือนไม่ได้มีการนำสีมาทาแต่อย่างใด ทางหอพักจึงได้เชิญพระที่วัดฝายหินมาทำพิธีให้แต่พระท่านบอกว่า ทำพิธีไล่ไป คงจะไม่ได้เพราะวิญญาณเฮี้ยนมากๆวิญญาณขาวยังมีความอาฆาตและมีลูกในท้องอีกด้วย เลยทำได้แต่การสะกดวิญญาณไม่ให้ไปหลอกคนอื่นในหอ หลังจากทำพิธีสะกดวิญญาณเรียบร้อยทางหอได้ทาสีห้องใหม่แต่คราวนี้ใช้สีชมพูเพราะจะได้มองไม่เห็นคราบเลือดบนกำแพง จนกลายมาเป็นตำนานห้องสีชมพูจนถึงทุกวันนี้ และปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นห้องเก็บของที่ปิดตายเอาไว้ เคยมีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดที่ห้องนี้แล้วออกจากห้องไม่ได้เพราะลูกบิดถูกล็อกเอาไว้ ทางทางที่ตัวล็อกมันอยู่ด้านในห้อง ห้า ห้องแลบฟิสิกส์ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อก่อนตอนที่ตึกวิทยาศาสตร์ชั้นเก้ายังไม่ได้สร้างแลบฟิสิกส์ขึ้นมา เด็กปีหนึ่งยังคงทำอยู่ที่ห้องแลบเก่าอยู่ และเรื่องที่เรียนในแลบคราวนั้นเป็นแลบเรื่องแสงคนที่เคยเรียนคงรู้ว่าห้องจะต้องมืดเพราะปิดไฟทั้งหมดและแลบมืดจริงๆเพราะทำในช่วงค่ำ นักศึกษาหญิงคนหนึ่งก็เข้ามาในห้องแลบแต่ partner แลบของเธอยังไม่มา คนอื่นๆก็มากันหมดแล้วพอเตรียมอุปกรณ์เสร็จเพื่อนก็มาแต่ก็ก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จาอะไรถามอะไรก็ไม่ตอบเธอเหลือบไปเห็นที่คอของเพื่อนมีรอยแผลเป็นทางยาวเธอจับไหล่เพื่อนและถามว่าไปโดนอะไรมาเพื่อนเงยหน้าขึ้นมาแล้วหัวของเพื่อนก็หลุดกลิ้งไปกับพื้นนักศึกษาหญิงกรีดร้องแล้ววิ่งออกมาสลบอยู่ตรงระเบียงห้องฟื้นมาอีกทีมียามกับรุ่นพี่สองสามคนถามว่าไม่รู้เหรอว่าวันนี้แลบงดเพราะเมื่อเช้ามีนักศึกษาในเซตรถคว่ำตายเพื่อนจึงไปงานศพในช่วงหัวค่ำกันหมดสอบถามชื่อได้ความว่าคนคนนั้นเป็น partner lab ของเธอนั่นเองส่วนทุกคนที่เจอในห้องแลบล้วนแต่ไร้ชีวิต หก ห้องผู้ป่วยห้องพิเศษเรื่องนี้เกิดขึ้นในหอผู้ป่วยในห้องพิเศษมีนักศึกษาชายมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ซึ่งรักษาอยู่ในโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์ของมอเชียงใหม่คุยกันจนเพลินนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วจึงขอลากลับซึ่งเวลาสี่ทุ่มของวอนี้โดยเฉพาะแผนกห้องพิเศษช่างเงียบสงัดนักนักศึกษาคิดว่าเขาไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้มาก่อนเขาเดินผ่านห้องผู้ป่วยคนอื่นๆมาเรื่อยๆเพื่อเดินไปขึ้นลิฟต์ซึ่งอยู่สุดทางเดินอันยาวแห่งนี้พยาบาลที่เคาน์เตอร์ก็ไม่อยู่เนื่องจากต้องไปดูแลผู้ป่วยห้องต่างๆเขาเดินไปได้กลางทางเขาพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งใส่ชุดสีกากีดูเหมือนเจ้าหน้าที่ส่งเอกสารทั่วๆไปเดินเข้ามาในวอผ่านประตูซึ่งเปิดอยู่พยาบาลคงเรียกเขามานั่นแหละนักศึกษาคิดในใจทันใดนั้นเองนักศึกษาชายขนลุกซู่โดยไม่รู้ตัวชายคนดังกล่าวที่กำลังเดินใกล้เข้ามานั้นไหล่และมือของเขานิ่งมากไม่มีการขยับหรือแกว่งตามจังหวะของการเดินเลยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เดินมาเหมือนกับเขาลอยมามากกว่า ในใจของนักศึกษาชายรู้สึกถึงความกลัวที่สุดในชีวิตแต่เขายังคงเดินต่อไปด้านหน้า ในขณะที่ชายเสื้อกากีดังกล่าวใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆในจังหวะที่ทั้งสองคนสวนผ่านกัน นักศึกษาชายสังเกตว่า ชายคนนั้นลอยอยู่จริงๆปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้างชี้ลงที่พื้นหน้าก้มต่ำผมเขายาวเล็กน้อยปิดบังใบหน้า นักศึกษาชายถึงกับขนลุกเกลียวทั้งตัวสัมผัสได้ถึงความเย็น หลังจากที่เดินผ่านชายเสื้อกากีมาแล้วนักศึกษาชายก็หันกลับไปมองชายคนนั้นซึ่งเขาเองก็เหมือนจะรู้ตัว ชายคนดังกล่าวหยุดนิ่ง ค่อยๆหันหน้าที่มีผมเผ้ารุงรัง ผิวสีเทาๆมองหันกลับมายังนักศึกษาชายแล้วยิ้มแย่ๆให้ และ หายไปต่อหน้าต่อตานักศึกษาชายคนนั้น นักศึกษาจึงรีบกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกจากวอนั้นทันทีแล้วไม่หันหลังกลับไปดูอีกเลย